ครับได้มาอีกนะครับ เป็นปลาขาวนะครับ นะครับเช้านี้นะครับ อะไรครับอะไรครับ โอ้ โหจระเข้ การครับสุดยอดครับผม อันนี้พัดปุ๊บมันลากลงตอเลยลงติดมา เยี่ยมสมุดเยี่ยมนะครับ นี่ครับเช้ามาก็กินข้าวนึ่ง ผสมข้าวกล้องนะครับฝีมือนัดเดือนนะครับ เจ้าของแพนะครับ แม่ของแม็กหรือว่าเมียของน้าเล็กนะครับ บอกทั้งหมดเลยเนาะ ตอนเช้านะครับอันนี้ปลาส้ม ปลาส้มปลาขาวนะครับ ปลาขาวมาทำปลาส้มนะครับ นี่ข้าว
เอาไปติ๊กก็ต้องบอกความจริงว่าเป็นปลาอย่าง
นะฮะ ผักกาดดองตอนเช้านะครับผมฝีมือนะครับ เราจะเพิ่มพลังก่อนนะครับก่อนที่ออกไปตีนะครับ
เม่นก็แปลงทุนงานผมเม่นละ เดี๋ยวซื้อแท่นปาดกับเมาะเสี่ยงตังกับเมาะ ไอ้ที่มีอยู่ก็
ปลาส้มปลาข้าวเนาะ ส้มปลาข้าว
เครื่องปั่นก็ซื้ออย่าหลอดแก้วก็ซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
ปีก็ได้แบงค์ปอนเลย
คู่หูใหม่ครับ
ยอด
คู่หูใหม่ผมครับ
แบงค์ปอนนั่นเดือนมันที่ได้ใจนะเบ๊แบงค์ปิงเอาไปหมด
อะไร ข้าวครับ
ลวกคันนักอีนั่นนะ อย่ามางวดนี้กัน
มี ในตัวเดียวนี่ไหม
นอนด้วยกันนะครับผม
คนล่าตัวมัน
เมื่อคืนก็นอนด้วยกันครับ
ก็ได้รางวัลนี้น่ะ
คนได้ไหน
นอนเฝ้ากันครับ
ไม่นี่หรอ
ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับผมออกไปตีปลากันนะครับ หัวเรือนำทีมโดยตากล้องนะครับผม เบ็ดก่อนนะครับ เรือใหญ่นะครับค่อยๆไป ส่วนนี้นะครับ ก็ให้ คนละครับ แม็กนะครับ บริการครับสุดยอดครับผม
อันนี้ตีได้รอบเดียวขอบแน่นอนนะเนี่ย
โอเค อุ้ยบัดถูกว่า กายเงา ปึ๊กกันแน่ เอามาก่อนเลย ไม่ครบไปพลาดนะกูวะ ครบแล้ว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  โอ้ยขำแล้วฮะวะ จด ต้ม เฮ้ยมีคืนมีคืนมีคืนไหมกันนะ ก็คืนอันนี้กู โอ้ย อุ้ย อุ้ยไอสัตว์ โดนแล้วครับโดนแล้วครับอุ้ยไอสัตว์ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้ย หางไม้ครับหางไม้ครับ ติดไม้อยู่ เนี่ย ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไปครับเอาออกไปนอกแล้วครับ เลือกออกไปนอกแล้ว อุ้ยไม้หักโอ้ยจะกูระเบ็ดกูหักโอ้ยกระเบ็ดกูหัก ใช่นะครับโอ้ครับโอ้ รู้
107
โอ้มันสะบัดบนเนี่ย เรียบร้อยเลย เหยื่อกูโกดกระบะ
7 โล ฮะ
เหยื่อเหมือนโกดเลย
7 โล 8 โลเนี่ยนะ
โอ้ โอ้ เศร้าเลยครับโอ้ย
ประมาณ7 โล 8โล
นี่เว้ย
ไอ้จ่ายฮอนไปหน่อย
มัน
มันจน
สะบัดบนอ่ะมันโจนเหือไง
เรือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ตัวใหญ่ง่ายวันนี้ ไอ้สัสว่าเบ็ดมันเอานี่กูงอหมดเลยเนี่ย มันไม่ได้ อันนี้ไงย่ำมันไง เราปัดมัดเขาตอนนี้เลยไง โอ้โซ่พี่น้องตัวไม่ตัวเงารุดไม่เหี่ยว ก้ายขนาดเลย โอ้โหตัวใหญ่ประสบการณ์นะครับโอ้ มันไม่ได้ย้ำครับ ชาร์จปุ๊บมันลากลงตอลงติดไม้ครับไม่ได้ย้ำแล้วก็มา อย่างที่เห็นในคลิปครับโห สุดยอดสุดยอด พลาดแล้วครับพลาดอย่างยิ่งใหญ่เอาใหม่ครับผม ตอนนี้ก็เวลา9 โมงกว่านะฮะเอาใหม่เอาใหม่ยังมีเวลาเยอะนะครับผม สู้ต่อไปนะครับผม ตีเหยื่อได้สบายใจเลยนะครับ นี่ครับ ไป บรรยากาศนะครับ สุดยอดของพี่เต้น What the fuck นั่นยังนะ ฮะ ติดเอาเบ็ดฮาวเพิ่นกะ หรือจระเข้นี่เห็นไหมนะ สัตว์ แม่นว่า โอ้ย เป็นห้องอย่างก็
ตะกั่วตะกั่ว
ตะกวด
วรนุชวรนุช
วรนุชวรนุชสวรนุชอยู่นี่ครับมันกินติดเบ็ดลาวของใครไม่รู้ครับเนี่ยครับ เราจะไม่ผมกลัวครับเนี่ยฮะผมก็นึกว่าจระเข้ เนี่ย อุ้ย หนาโกเงาเนี่ยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ท่านนี่เป็นว่าฮะนี่ครับ นี่นะครับ ยกหัวมาแล้ว เฮ้ยขนคิงลูก นะครับมาแล้วโอ้โห จระเข้หรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ตัวนี้ให้มีเป็น 3-4 โลกันนะ
โอ้เป็น10 กิโล
กะ บ๊ายบายให้โชคดีนะกลัวมึง บ๊ายบายวรนุช <laughs> นี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมโรงเรียนนะครับ คิดถึงวิทยานะครับผม เรียนที่อยู่ใน แก่งก้อนี่นะครับผม ใครทันได้ชมเรื่องคิดถึงวิทยานะครับโรงเรียนนี้เลยนะครับ ความใฝ่ฝันที่อยากได้มา ที่นี่เหมือนกันนะครับได้มาแล้วนะครับ อากาศดีครับวันนี้คุณครูไม่อยู่ครับผม เราจะมาเรียนหนังสือกันที่นี่นะครับ นะครับ นี่ก็จะมี ตู้สมทบทุนเรียนนะครับผม เนี่ยผมก็มาถึงก็พอดีติดเงินมาพอดีนะครับก็ใส่ไปนะครับ โอเคครับผม นี่เหมือนจะเป็น
สมุดเยี่ยม
สมุดเยี่ยมนะครับ เขียนสักหน่อยนะครับ
เปิดกล่องแรกอะ
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ๋อ นี่ไง ร่วมบริจาคอาหารปลาไก่และอื่นๆนะครับ รอบๆนี้จะเลี้ยงกระชังนะปลากระชังนะครับ ครับ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ เจ้าถิ่นคุมโรงเรียนนะครับ แม่ก็เป็นศิษย์เก่าอยู่ที่นี่นะครับ เย็นมากเลยครับ อยากนอนมากเลย มีปลาร้อนๆมานะครับแวะมานอนในโรงเรียนนะครับ นี่ครับจะเป็น บ่อเพาะปลานะครับ กระชังเพาะปลาในโรงเรียนนะครับ นี่ครับ ก็ใครผ่านมาก็ แวะมาบริจาคได้นะครับผมสมทบทุน อาหารไก่อาหารปลานะฮะ ทับทิมสวยๆเลยครับผม เห็นแล้วเกิดความอยากเลยครับผม มันสุดยอดครับบรรยากาศ โอเคเข้าเรียนครับผม ตอนนี้เราอยู่ในก้อนะครับ พอดี
กล้วยเอาเลยล่ะ
ตรงนี้นะครับ ผมถ้าใครไม่รู้ก็
แม่กล้วยแบบนี้
มาได้นะครับ เพราะว่า
มาไว้เรื่องสองตัวเที่ยงหมดอ่ะ
หน้าโรงเรียนนี่นะครับ หน้าโรงเรียนคิดถึงวิทยานี่นะครับ
ถ้าได้บอกกล้วยเตดอะแม่ไปเอากล้วยเตดให้นะสัก
มันจะมีคลื่นโทรศัพท์อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับของผมเป็น AIS นะครับ โทรติดต่อได้นะครับ
ไว้ตัก
นะฮะตรงนี้จะมีคลื่นโทรศัพท์นะครับ ดูจำพิกัดเอานะครับ
อืม
โอ้
แล้วทอนแต่ขอ
เนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีคลื่นโทรศัพท์นะครับ
ซื้อข้าวซีรีแลกมาลองหามันไม่ออกไปไหนเลย
เผื่อนะท่านไหนติดขัดนะครับถ้ามานี่แล้วก็อยากติดต่อก็อยู่ใกล้แถวนี้ก็มาโทรตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับผมเผื่อไว้นะครับฝากไว้ด้วย
มาแล้ว
การที่ครับ คลิปช่วงบ่ายนะครับผม วันนี้เราก็เอาไปกินข้าวที่แพแล้วก็ ใช้เรือออกมาจะตกปลาช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ วันนี้ผมจะอยู่เป็นวันที่2นะครับ ก็ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับตัวเลยครับตัวเลยครับ พอดีเราไม่ได้ไปไกลนะครับ ไม่ได้ไปถึงอ่างสองเราไปกันเพราะว่าเรือเราเป็นเรือใหญ่ ก็ตีไปแถวนี้แล้วก็มี ก็ 4-5 ตัวครับเป็นชะโดครับกัดแล้วก็ไม่ได้นะฮะ หลุดไปนะครับ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เสียดายครับตัวใหญ่มากครับผม ยังไงเราก็จะลองสู้ต่อไปนะครับผม ส่วนพรุ่งนี้ผมก็จะกลับตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้ ขอ ตีเหยื่อนะครับล้างแค้นครับผม นะครับ เราจะตามหาให้เจอนะครับผมเราจะกลับมาค่ำเลยนะครับ โอเคครับผมขอติดตามชมกันนะครับผมจะโดนไม่โดน อุ้ยดูหรือเปล่าดูหรือเปล่า หนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูหรือเปล่าดูหรือเปล่า เรือให้เดี๋ยวเรือให้ ดูเหรอดูยอกก็ดีเหรอ อู้ เดี๋ยวออกมานอกหน่อยก่อน โอ้โหใสสวยเลยครับ สวยๆเลยสวิงก็ไม่เอามา
ท้าย What the fuck? สุดท้าย
gripper ใจเย็นบองใจเย็น
ดูติดดีไหมนะดูปาก
ก็ดีอยู่โดนขอบน
โอ้ตายอยู่
ทำไงดีวะเนี่ย
เยอะ
ใจยุ่มจุ่ม เนี่ยก็หมุนติ้วติ้ว
เดี๋ยว gripper เอา
เปิด
นี่อย่างเดียวด้วย
มินด้วยเอาไงวะเนี่ย เปิดเบรกหน่อยก็ได้เดี๋ยวกัน มินก็ไม่เอามานะครับ เดี๋ยว กูผ่านขอเบ็ดจิ๋มหายมาแบบนี้เดี๋ยวก่อน เนี่ยมัน คล้องนี่ก่อนคล้องนี่ก่อน บ้านเห็นเรือทางนี้หน่อย เราไม่ได้เอาสวิงมานะครับสวิงลืม What the fuck? ลำบากครับ จะงัดไหมครับ เฮ้ยใจเย็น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  เริ่มงานแล้วเริ่มอ้าแล้วเริ่มอ้าแล้วจะเปียกขึ้นนี่ ฮะ ได้เปล่าได้เปล่า ไม่ถือเบ็ดให้ไหม ระวังเนอระวัง ไป gripper ดีกว่าว่า ยอดสุดยอดฝังเลยครับ ไม้สุดท้ายครับเขาบอกว่าตัวนี้ไม้สุดท้าย ไง ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ5ครับผม5 โลได้ครับ ภาพนิ่งหน่อยนะ นิ่งหน่อยนะครับ
มาเร็วๆมาเร็ว
หายแล้วโกแล้ว นะครับนั่นนะฮะตอนนี้ผมก็ไปตีชะโดมาแล้วนะครับได้ชะโดตัวหนึ่งนะผลงานนะป้องนะครับผมก็ตอนนี้ก็
ติ๊ง ติ๊งมันหนาวติ๊งมองเหยียนะ ตบมือแปะ
มากินนะฮะ ผมไม่เคยกินครับคือกินครั้งแรกครับปลาขาวครับปลาขาวจุ่มที่ได้นะฮะ ได้ที่รูปเมื่อเช้านะฮะเนี่ยปลาขาวจุ่มนะครับฝีมือ
ขายหม้อน้ำซุปตัวกัน
น้าเดือนน้าเพนนะครับผมเนี่ยฮะ กำลังจุ่มกันเลยทีเดียวนะครับผมอร่อยมากนะครับผมน้ำจิ้มก็ตำมาเองที่บ้านนะฮะ สุดยอดครับสุดยอดครับปลาขาวจุ่มเพิ่งเคยกินครับผม ที่บ้านไม่มีครับมีแต่แกงครับเสียดายครับมันแพงครับ
ใส่ผักใส่เหล้าใส่แหม
ครับผมแต่ผักเยอะๆครับผมแต่นี่มีเนื้อเยอะๆผักไม่ค่อยมีครับอันนี้ไม่ผักหรอกครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับเดี๋ยวมีเมนูไหนเดี๋ยวจะบอกใหม่นะครับผมโอเคครับผม
ป้องสุดนี่เด็ดเลยอะ
ตอนนี้ผมก็ได้ปลาแรดมาตัวหนึ่งนะครับจากการตกใต้แพแถวเนี้ยนะฮะ นะใต้แพแถวเนี้ยครับผมตกเอานะ ก็จะมาทำปลาราดพริกนะครับ เดี๋ยวก็ขอชำแหละปลาก่อนนะครับผมก็เอาปลาแรดลงไปทอดแล้วนะครับกระเทียมสับลงไป พริกชี้ฟ้าแดงสับลงไป คั่วให้หอม เสร็จแล้วครับปลาราดพริกครับผม อันนี้เป็นกุ้งที่เราหาไว้เมื่อคืนนะครับนี่ฮะ ทีนี้นะเพนจะเอาตำครับ อยากให้ดูนะครับว่ามันตัวแค่ไหนนะครับสุดยอดเลยครับเนี่ย ยังใหญ่ๆเลยนะครับไข่เกือบทุกตัว
ปุยจะห่อข้าวล่ะ
ดู นี่ครับ
เอากระป๋องมาใส่เลยลูก
สุดๆเลยครับนี่
มีกระป๋องว่างอยู่ก่อน
กุ้งเลยฮะ กินยังไงก็ไม่หมดให้ดูนะครับกินยังไงก็กินไม่หมดนะครับ นี่ครับคลังสต็อกยังมีนี่อีกนะครับ ที่ไปหากันมานะฮะ สวายเพี้ย ชะโดที่ได้เมื่อวานแล้วนี่เพี้ยอีก2ตัวนะครับอย่างใหญ่ๆนะครับโอ้ย
นี่ฮะ สต็อกหาสดๆจากที่นี่นะครับ คือผมต้องออกไปก่อนนะครับไม่มี โอกาสได้กินแต่ได้กินวันแรกก็โอเคแล้วครับฝีมือลาบปลา ของน้าเดือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะ กลับแล้วนะครับผมตอนเช้าส่วน น้าเพนกับทีมงานน้าป้องกับ คุณพ่อจะอยู่นี่ต่อออกวันที่1ที่2แล้วนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็ต้อง เนี่ยฮะขอขอบคุณ น้าเดือนนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ทำกับข้าวนะครับเนี่ยน้าเดือนคนสวยของเรานะครับ นี่ฮะเขาบอกว่าห้ามบอกว่ามีผัวนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะดูไม่ดีเนาะ
แกอยากได้ใหม่
อ๋ออยากได้ใหม่เหรอ นี่ฮะเดี๋ยวก็ทำ
มาได้สามญาติล่ะล่ะเอ้ย
นึ่งข้าวให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ขอบคุณน้องแม็กนะครับนี่ตัวเล็กนะฮะ เพื่อเฟื้อการ พาไปตกปลานะครับผมก็แพ้น้องแม็กนะครับเนี่ยครอบครัวก็อยู่กันนี่แบบ ชาวประมงชาวหาปลานะครับ ยอดครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับแต้ๆแล้วนะครับผม ตอนนี้เรือพร้อมแล้วฮะเนี่ยฮะ จะออกจากแพของเดือนน้องแม็กไปแล้วนะครับผม
บ๊ายบายก่อน
ก็นี่ก็งานนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับต้องขอบคุณน้าเพนนะครับผมนี่ฮะ ขอบคุณครับผมจะกลับแล้วนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับพ่อเดี๋ยวผมกลับแล้วเนอะครับสวัสดีครับผม พ่อแล้วก็ทีมงานน้าป้องนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้าเดือนด้วยนะครับผมเนี่ยฮะ
ปิงสวัสดีค่ะน่ะ
ว่างๆจะมาเที่ยวหาใหม่นะครับ
เฮ้ยยิ้ม
นี่ไอตัวน้อยนี่ ยิ้มหน่อย <laughs> สีบีบีจะให้มานี่โอเคครับผม ไปเดินทางออกเขื่อนกันครับ
ตบมือแปะ
สุดยอดครับทริปนี้ ยอมรับว่าสุดยอดครับ โอเคครับผมไว้ผมจะกลับมาใหม่นะครับผมโอเคครับ